สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับวิดีโอ training ของเพจบ้าน SketchUp แล้วก็ sketch university dot com ด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับอาจารย์ป้อมเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเริ่มต้นนะทำคลิปวิดีโอสอนนะครับ เป็นซีรีส์นะที่ผมจะทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ทุกคนนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าตอนนี้ AI นะนะ Artificial Intelligence นะครับได้เข้ามามีบทบาทในวงการออกแบบและก่อสร้างอย่างมากเลยนะครับ ดังนั้นนะครับผมอยากจะให้นะครับทุกคนนะครับที่ใช้โปรแกรม SketchUp เป็นนะครับ แล้วก็คนโดยเฉพาะคนนะที่อายุมากแล้วเหมือนผมนะครับ ผมก็อายุมากแล้วนะ แล้วก็เขียน CODE ไม่เป็นนะครับ แต่อยากจะใช้ SketchUp เนี่ยนะครับในการทำงานแล้วก็มีการเขียนเครื่องมือนะสร้างเครื่องมือของตัวเองขึ้นมานะครับ เพื่อตัวเองหรือเพื่อองค์กรนะครับที่เราทำงานด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะยกระดับนะการทำงานของเรานะโดยเฉพาะนะครับถ้าใครเป็น เด็กรุ่นใหม่นะครับนะหรือคนที่ทำงานอยู่นะครับ ก็จะสามารถจะให้นะครับ ทุกคนนะสามารถสร้างสิ่งที่แตกต่างนะครับ สร้างเครื่องมือนะของตัวเองได้นะเอามาทำงานให้ดีขึ้นได้นะครับ ซึ่งตรงนี้แน่นอนอยู่แล้วถ้าเป็นผมเจ้านายนะครับต้องให้เงินเดือนขึ้นอยู่แล้วครับ คนที่สามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับ สามารถพัฒนาเครื่องมือให้ตัวเองได้ด้วยนะแล้วองค์กรได้ด้วยนะครับ หรือนะครับเป็นคนที่อายุมากแล้วจะเกษียณแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะให้ทุกคนลองเข้ามาใช้นะ ai นะในการทำงานนะครับ ซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่เกษียณแล้วก็อยู่บ้านเฉยๆนะลองเรียนรู้ดูนะ เพราะว่าตอนนี้นะครับการพัฒนาเครื่องมือของ SketchUp เนี่ย จริงๆเราสามารถจะเผยแพร่แล้วก็นำไปจำหน่ายทั่วโลกก็ได้นะครับนะหรือเรา ทำงานแบบที่พัฒนาให้องค์กรอื่นก็ได้นะครับหรือทำฟรีก็ได้นะนะครับอ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นทางเลือกใหม่ๆนะให้คนที่สามารถจะนะครับปรับตัวได้เนี่ยสามารถนำความรู้แล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้ ไปใช้ในการทำงานนะครับ โอเคครับเรามาเริ่มต้นกันเลยนะในในคลิปแรกนี้นะครับ ผมก็อยากจะให้ทุกคนนะครับนะลองทำความเข้าใจก่อนนะว่าการเขียนนะครับ CODE นะในโปรแกรม SketchUp เนี่ยนะครับ ให้มันเอามาทำงานได้เนี่ยมันมีหน้าตายังไงนะครับ โอเคนะครับเริ่มแรกเลยนะทุกคนอย่างนี้ครับในโปรแกรม SketchUp เนี่ยเราจะเห็นเครื่องมือใช่ไหมเนี่ยเครื่องมือต่างๆมากมายตรงนี้นะครับเครื่องมือเหล่านี้ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ทุกคนนะสามารถจะใช้ได้อยู่แล้วนะครับ อย่างเงี้ยเครื่องมือเหล่านี้ครับ แต่เครื่องมือเหล่านี้เป็นเครื่องมือที่มันถูกสร้างขึ้นมานะครับให้กับเราเนี่ยเพราะว่ามันมาห้องโปรแกรมแล้วนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยเราต้องการเขียนดินสออย่างเงี้ยเอาคนนี้ง่ายๆนะถ้าผมต้องการเขียนสี่เหลี่ยมนะครับขนาดสี่คูณสี่ ผมก็ต้องกดคำสั่งนะสี่เหลี่ยม แล้วก็พิมพ์นะวางปุ๊บสี่คูณสี่ อย่างเงี้ยครับคือคนทั่วไปจะทำแบบนี้ แต่ถ้าเราเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ เราก็สามารถเขียนโค้ดขึ้นมา เพื่อให้การเขียนสี่เหลี่ยมเนี้ยเกิดขึ้นทันทีตามหลักการของการเขียนโปรแกรมนะครับ เขียนโค้ดเข้าไปครับ ซึ่งผมจะไม่สอนเรื่องการเขียนโค้ดนะ ตอนนี้เพราะว่าผมใช้หลักการ no code นะครับ แต่หลักการที่คนรู้ไว้ก่อนนะ ไม่จำเป็นที่ต้องทำเป็นนะนะครับ วิธีการของโปรแกรม SketchUp เนี่ยนะครับ เราจะไปที่คำสั่งนะครับ extension นะครับ จากนั้นเนี่ยมาที่คำสั่งที่เรียกว่านะครับ extension เอ่อ developer นะ อ่ามาที่ extension ก่อนนะ เครื่องมือเสริมนะครับ extension คือเครื่องมือขยายนะ developer คือนักพัฒนานะครับ ตรงนี้แล้วก็มีคำว่า Ruby Console นะครับ คือต้องบอกไว้ก่อนว่า SketchUp เนี่ยเวลามันนะครับทำงานนะครับในการทำงานเนี่ยโค้ดเนี่ยนะครับเขาใช้ภาษา Ruby นะครับ ก็เป็นภาษาตัวหนึ่งแล้วกันนะ ไม่ต้องสนใจอะไรมากนะครับ นั้น Ruby Console ก็คือ console สำหรับ Ruby ครับ อ่านหน้าตาเป็นยังไงลองกดดูครับจึ๊บแบบนี้ครับ ซึ่งมันก็จะมีโค้ดขึ้นมาเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ มากมายก่ายกองเลย ซึ่งผมก็ทำล่วงหน้านะครับ ก็ปกติแล้วเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยนะครับ เราก็สามารถจะพิมพ์ตรงนี้เนี่ยครับเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วแต่เราจะต้องการนะว่าพิมพ์อะไร ซึ่งแน่นอนเราไม่สามารถรู้โค้ดได้นะครับ จนกว่าเราจะต้องเรียนรู้โค้ดใช่ไหม แต่วันนี้ไม่ใช่ละ ai ทำได้ครับ โอเคคำสั่งแรกนะ ไม่คำสั่งแรกคำสั่งแรกคำสั่งแรกที่ผมอยากให้ทุกคนรู้ไว้นะครับ ก็คือจำให้ดีนะ C L S clean นะครับ C L S ก็คือการลบโค้ดทั้งหมดที่มีอยู่ตรงนี้ เอาแค่นี้พอสำหรับคนที่สาย no code นะครับ C L S ท่องไว้เลยนะ C L S ผมก็รู้แค่นี้แหละ Enter ครับปึ๊บ มันก็จะเอาโค้ดทุกอย่างออกไปครับ C L S นะครับ ตอนนี้มันก็จะโล่งแบบนี้ ปกติก็จะโล่งแบบนี้ครับนะครับ โอเค ผมจะทำยังไงดี ผมอยากสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ ผมก็จะไปใช้ ai ครับผม ก็ตอนนี้ผมจะใช้ตัว ai ที่ชื่อว่า Gemini นะครับ เป็นตัวฟรีนะ ตอนนี้ผมใช้ตัวฟรีนะ Gemini ก็ทุกคนเข้าไปตรงนี้ Google นะพิมพ์ Gemini นะครับ ตรงนี้นี่พิมพ์ตรงนี้ก็ Gemini นะนี่ แล้วก็ใช้ล็อกอินด้วยนะครับ Gmail นะครับ ฟรีนะ ฟรี แต่เนื่องจากว่าตัวฟรีนี่มันอาจจะใช้ใช้ได้ระยะเวลาสั้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ลองดูก่อนครับนะโอเค เดี๋ยวผมจะมาลองพิมพ์นะ ตรงนี้ครับ เรียกว่า prompt แต่ตรงนี้เราต้องดูโมเดลของ ai ก่อนนะครับ โมเดล ai ก่อนว่ามันคือโมเดลอะไรตรงนี้นะครับ ก็ตอนนี้เป็นตัวตัวฉลาดฉลาดเลยนะ ก็คือตัวนี้ สองจุดห้า Pro Preview นะ การให้เหตุผลคณิตศาสตร์และโค้ดนะ ตัวนี้ครับ เป็นตัวที่เหมาะที่สุดนะ ตอนนี้นะครับ ก็จริงๆมี ai หลายตัวนะ เดี๋ยวเราลอง Gemini ก่อนค่าย Google ก่อนนะครับ อ่ะ โอเค วิธีการ prompt นะครับ ผมก็จะถามมันว่านะฮะของ่ายๆเลยนะนะครับ ช่วย สร้างสี่เหลี่ยม ขนาด สี่คูณสี่ เมตรนะครับนะ ด้วยภาษา Ruby นะครับ ก็คือเป็นภาษา Ruby ที่ผมบอกเนาะว่าเป็นภาษา Ruby Code แต่เราไม่ต้องอะไรมากนะครับ นำไปวางไว้บน Ruby เอาไปวางไว้ใน Ruby Console โปรแกรม SketchUp นะครับ คือโปรแกรม SketchUp แล้วสร้างทันที อ่า โอเค ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็เอาภาษาแบบ straightforward ง่ายๆเลยนะครับ ช่วยสร้างสี่เหลี่ยมขนาด สี่คูณสี่ เมตร ด้วยภาษา Ruby นำไปวางไว้บน Ruby Console โปรแกรม SketchUp แล้วสร้างทันที โอเค เรากดตัวนี้ครับ ส่ง จึ๊บ เดี๋ยว ai มันก็จะ generate code มาให้ นี่ครับ มันจะบอกว่าคิดก่อนนะ แน่นอนครับ นี่คือโค้ด Ruby สำหรับสร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด สี่คูณสี่ เมตร มันเขียนไว้ละปุ๊บ นี่ครับ นี่เลย อ่า ก็จริงๆ ถ้าอยากอ่านก็อ่านนะ แต่ผมไม่อ่าน กดตรงนี้ครับ copy จากนั้นมา copy แล้วนะครับ เราก็จะเอาเข้ามาในตัวนี้ Ruby Console นะครับ คือเราสามารถ copy ได้นะ โดยการกดตรงนี้นะบริเวณนี้ คัดลอกนะครับ กุ๊บ แล้วเราก็กลับมาที่ตัว SketchUp นะ แล้วเรากด Ruby Console นะครับ แล้วเราก็กดวางตรงนี้ครับ Ctrl V นะ Ctrl V จากนั้นกด Enter ครับ ปั๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะรันขึ้นมาแบบนี้ครับ และนี่คือสี่เหลี่ยมครับ ดังนั้นเองเนี่ย เห็นไหมครับ นี่คือหลักการในการทำงานครับ ถ้าเราสามารถที่จะทำโค้ดของเราเองได้ เราก็สามารถทำงานได้เร็วขึ้นได้ครับ โอเคไหมครับทุกคน เดี๋ยวเราลองดูมากกว่านี้ไหมอ่า โอเค ถ้าผมอยากจะลองเป็นนะครับ สร้างกล่องสี่เหลี่ยมเป็นไง อ่า โอเค ขอเป็นกล่องสี่เหลี่ยม ขนาด หนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่ง เมตร อ่า ดูมันจะได้ไหม เพราะว่าเป็นเฟสถูกไหม อันนี้เราเป็นกล่องสี่เหลี่ยมครับ เห็นไหมมันก็ทำโค้ดมาให้เราแบบนี้ครับ โอเค ผมก็จะรอสักครู่ เสร็จแล้วปุ๊บ กด copy นะครับ เอามาวาง ถ้าต้องการล้างโค้ดตัวนี้ออกก่อนก็พิมพ์ว่า ซี แอล เอส ก่อน แล้วก็วางครับปุ๊บ อ่ะเดี๋ยวผมลบตัวนี้ทิ้งก่อนนะ ไม่ใช่ ลองดูนะ กด enter นะ โค้ดรันได้ไหมหนึ่ง สอง สาม ปั๊บ เห็นไหมครับทุกคน มันก็จะสร้างขึ้นมาเลยโอ้ย โอ้สร้างเป็นกรุ๊ปเลยเหรอเนี่ย เจ๋งอ่ะ เออ นี่ครับ เห็นไหม อ่า โอเค เห็นไหมครับ เนี่ย มันง่ายแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราลองเอาแบบให้มันทำมากกว่านี้ไหม ช่วยเพิ่ม นะ เพิ่ม ให้ วาง ซ้อน กันในแนวดิ่ง ทั้งหมด หก ก้อน ขนาดหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งเมตร อ่า ลองดูนะ ช่วยเพิ่มให้วางซ้อนกันในแนวดิ่งทั้งหมด หก ก้อน ขนาดหนึ่งคูณหนึ่งเมตร ซึ่งปกติแล้วเนี่ย เวลาเราทำงานเองเนี่ย มันก็จะ นานนะ เขียนเองถูกไหมครับ แต่นี่คือเราให้โค้ดทำงานให้ อ่ะ copy นะครับ อันนี้ตัว Gemini ตัวฟรีนะ อ่ะ ผมก็ ซี แอล เอส นะ clean ไปก่อน อ่ะ คลิกขวาก่อน erase อ่ะ วางโค้ดไปครับ ดูได้ไหม ผมก็คิดว่ามันอาจจะได้นะ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยครับ มันก็สร้างขึ้นมาละ นี่ แต่สังเกตนะว่ามันยังมีอย่างนี้อยู่ครับ ยังมีขึ้นสีอยู่นะ เนี่ย แต่อย่างน้อยเนี่ย มันก็จะเป็นการทำงานที่ เร็วกว่าเดิมถูกไหมครับทุกคน ถูกไหมครับ และนี่แหละครับก็คือ basic มันเรียกว่า magic power ครับ เราสามารถจะขึ้นโมเดลได้โดยการเขียนโค้ดและเราไม่ต้องเขียนโค้ดเองครับ มาต่อคลิปที่สองครับ ชีวิตดีดีแน่นอนครับ